สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะฮะผมอยากจะมาแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับช่างช่างไม้ช่างแกะสลักนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวศิลปินนะครับ หรือว่าช่างแกะสลักทุกท่านนะครับ ถ้าท่านอยากมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ใช้สอยครบถ้วนทุกประการแล้วนะครับ อย่าลืมกับชุดสินค้าตัวนี้นะครับ เราไปชมกันเลยครับ เครื่องมือแกะสลักไม้ NATUREHIKE สิบสอง ชิ้น สร้างสรรค์ผลงานให้ที่ยอดเยี่ยม สวัสดีครับ น่าสนใจทีเดียวครับ เหมาะสำหรับช่างไม้ทุกๆท่านเลยครับ วันนี้ผมขอแนะนำนะครับ ชุดเครื่องมือแกะสลักไม้ NATUREHIKE สิบสอง ชิ้นนะครับ ให้คุณมีเครื่องมือที่จะเป็นสำหรับการงานไม้ทุกประเภทนะครับ ด้วยด้ามที่ทำจากไม้ขัดเงาคุณภาพสูงที่ให้ความสบายในการใช้งาน และใบมีดที่ทำด้วยเหล็กกล้าชุบแข็ง มีความคมและทนทาน คุณสามารถตัดและแกะสลักไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวครับ คุณสมบัติหลักของสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นชุดเครื่องมือแกะสลักไม้ สิบสอง ชิ้น ที่ประกอบด้วยสิ่วไม้ขนาดต่างๆ และอุปกรณ์สำหรับงานไม้ทุกประเภท ด้ามจับทำจากไม้ขัดเงาคุณภาพสูงที่สะดวกสบายในการใช้งาน ใบมีดทำด้วยเหล็กกล้าชุบแข็งที่คมและทนทาน มาพร้อมกับกระเป๋าใส่แบบม้วนขึ้นสะดวกต่อการเก็บรักษาและการพกพาครับผม มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ สิ่วแต่ละใบมีความยาวประมาณ แปด นิ้ว และมีความหล่อเลี้ยงเพื่อป้องกัน น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดเก้า ปอนด์ทำให้สะดวกต่อการพกพาไปในสถานที่ต่างๆนะครับสำหรับวัสดุเป็นไม้ขัดเงาเหล็กชุบแข็ง ชุดนี้เหมาะสำหรับช่างไม้มืออาชีพและมือสมัครเล่น ดี ไอ วาย นะครับ ที่ต้องการเครื่องมือที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงสำหรับการทำงานในสาขางานไม้ต่างๆ อีกทั้งยังเหมาะกับศิลปินและผู้ที่รักการทำงานด้านไม้ ด้วยความสะดวกสบายและมั่นใจในคุณภาพของผลงานของตนเอง ทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับการสร้างสรรค์ผลงานไม้ที่ยอดเยี่ยมได้ในราคาเพียง สามร้อยสิบหก สี่สิบแปด สตางค์เท่านั้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจนะครับ ก็กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ วันนี้ผมมาแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับช่างไม้และก็พี่น้องชาวศิลปินทุกท่านนะครับ ได้มีเครื่องมือใช้ประโยชน์เต็มรูปแบบครับผม